ลิซ่า blackpink ค่ะ เอาใจแม่ไทยนะคะ เป็นปลื้มยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวค่ะ กับอัปเดตล่าสุดนะคะ ที่มีคลิปโฆษณาของเป๊ปซี่ค่ะ ถูกเผยแพร่ออกมานะคะ ทาง Liliteam ค่ะ เผยนะคะว่าลิซ่า blackpink ค่ะ ได้ใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ ที่ทางบ้านไทยนะคะ ส่งไปให้ด้วยค่ะ แมทงานนี้ค่ะ เป็นปลื้มแบบสุดๆนะคะ ซึ่งรองเท้าคู่นี้นะคะ ก็เป็นยี่ห้อนะคะจิมมี่ชูค่ะ สนนราคาก็ไม่เบานะคะ เก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ก็คิดเป็นเงินไทยก็เกือบ สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แม้เห็นแบบนี้ค่ะ ปลาบปลื้มนะ ยินดีมากๆเลยเนาะที่น้องนะคะ เอาของไปใช้ด้วยนะ คือให้ไปแล้ว คนให้ก็ดีใจอยู่แล้วนะคะ คนรับเนี่ยเอาไปใช้ โอ้โห ยิ่งปลื้มใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ซึ่งรองเท้าคู่นี้นะคะ ทาง Liliteam ค่ะ ก็ได้จัดส่งให้กับน้องลิซ่านะคะ ในวันเกิดของเธอนะคะ แหม แล้วก็เป็นปลื้มมากๆเลยค่ะ ที่น้องนะคะ ก็ออกไปใช้ในงานถ่ายโฆษณาเป๊ปซี่ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าแม้ว่าเราเนาะจะเปย์ได้ไม่หนักเท่าแม่จีนะคะ ซึ่งเขามีการเปรียบแม่จีเนาะ เหมือนกับแม่จีเนี่ยเป็นฮองเฮานะคะ แล้วก็ไทยเราเนาะก็เป็นสนมอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแม้ว่าจะเป็นสนมอันดับที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าน้องก็เอาของที่ส่งไปให้นะ เอามาให้เอามาใช้นะคะ แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าพอเห็นแล้วเนาะ คนให้ก็ปลื้มปริ่มสุดๆค่ะ แล้วก็ที่ไทยเองจริงๆก็มีบรรยากาศนะคะ ที่ support น้องลิซ่าเหมือนกันนะคะ แอดเอามาให้ดูแล้วกันค่ะ ก็เป็นบริเวณหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ตอนนี้ค่ะก็มีการขึ้นป้ายโฆษณานะคะของ เอ ไอ เอส ค่ะ ที่เป็นโฆษณาของลิซ่าแล้วก็แบมแบมนะคะ เรียกว่าใหญ่โตอลังการมากๆค่ะ หรือว่าจะเป็นตามทางด่วนต่างๆนะคะ ก็มีป้ายโฆษณาเนาะ โอ้โห ติดให้แบบยิ่งใหญ่แบบนี้เหมือนกันเนาะ เราก็ support นะตามสไตล์ของเรานะ เท่าที่เราจะทำได้นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ถ้าเดี๋ยวเป๊ปซี่มานะ ยังไงก็คงจะต้องไปซื้อนะคะ เหมามา แล้วก็มาแช่ให้เต็มตู้กันไปเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตรงข้างกระป๋องเป๊ปซี่นะ มันจะเขียนคำว่า Blackpink ด้วยนะคะ ก็นะจัดไปค่ะ ก็มาอัปเดตเนาะข่าวสารให้ทราบแล้วกันค่ะ ว่าน้องลิซ่าเนาะมีการเอารองเท้านะคะที่ทางแม่บาไทยเนาะอย่าง Liliteam ค่ะ ส่งไปให้นะคะ เอาไปใช้ในการถ่ายโฆษณาเป๊ปซี่ด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า